สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NUNGNARONG คุณผู้ชมวันนี้เราสีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลยและเราอยู่กับเลแม็กพร้อมกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ น้องมิลลิกับไบรท์วชิรวิชญ์การจับตัวจี๊ดสองคนมาแบบชนกัน
ชนกันเออ
ก็เพราะคำว่า max ไง
ใช่เพราะว่าเลแม็กซ์ไง
เออ
มันก็มาพร้อมกับความแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ใช
ใช
เออ
่
่
ปล่อยมาทั้งไวรัลโฆษณาและปล่อยเพลงมาด้วย
อ
อืม
เพลง่ชื่อว่า
า
To the Max
To the max แต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปดูตัว เอ็ม วี
เดี๋ยวเราไปดูตัวไวรัลโฆษณาก่อน
ได้สิ
ใช่เพราะว่าเห็นตัวไวรัลโฆษณาเนี่ย
เออ
เลเขาบอกว่าห้ามพลาดเลย
ใช่
ต้องดูก่อนเลย
ใช่ โอ
ว้า
้
ว
โอ้บายคิดถึงบายมาก
อ่า
ว่าสับจ้าเออเดินสับจ้า
เธอ max เหรอ ฉันก็ max
ได้เวลา Max
ใหม่เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ
ใหม่เลแม็กซ์รสทูเม่ sour cream
เออ
ใหม่เลแม็กซ์รสบาร์บีคิวพริกแซ่บ
สามรส
เลิศ
Go
To the top to the max yeah everybody clap
โอ้โห อยากกินเลยอ่ะ
clap clap clap
นิว
เนี่ยชอบ
ระเบิดความ Max
มาจะได้แดะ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 จะทวิตให้สุดบอกว่าสุดแหละไม่ยอมอยู่ในกฎและไม่หยุด
อุ้ย
We are free go going to the max.
เฮ้ย
โอ้ Max
อันนี้ดี
โอ้แม็ก
ว้าว
ใหม่ อร่อย สนุกได้เต็ม Max
ปังปูเลเย่มาก มันคือความ max น่ะ
เออมันมีความเท่อะแล้วจังหวะมันแบบจุบจับจุบจับจุบจับ
เออ ใช่ เออ
ถึง
ฉันประทับใจซีนการปรากฏตัวของมิลลีมาก
เออ
เออสับปะอ่า
เออเออเออ เออ
รับรู้ได้ถึงความกรอบ
ใช่
ใช่กรอบ
กรอบแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม
ฉันว่าฉันต้องลอง มันมีสามรส
อืม
แต่วันนี้เราจะได้ชิมละหนึ่งรส นั่นก็คือพริกปีศาจอ่า
เสกมาเลยไหม
ต้องเสกแล้วนะ ใหม่ อร่อยสนุกได้เต็มแม็กซ์
อร่อยสนุกได้เต็มแม็กซ์
อันนี้ก็คือรสพริกปีศาจนะฮะ Let's go
เออ มันน่าจะเพิ่มอรรถรสในการที่จะได้ดู เอ็ม วี ต่อไป เพราะว่ามันเป็นการปูทาง
ใช่ ถูกต้อง มันคือพริกปีศาจจริงๆ
เออ
อืม เรามาแบบว่ากินไปด้วยดู เอ็ม วี ไปด้วยดีกว่า เลดอะนอกจากออกรสใหม่มาแล้วใช่ไหม
อืม
เขายังแบบว่ามีเพลงใหม่ด้วย ซึ่งเหมาะกับเลแม็กซ์มากๆ เพราะว่าเพลงชื่อ To the Max นั่นเองของน้องมิลลี
อืม
เอ
อืม
อไปดูกันเลยนะ
อ่า ก็คือเพลงในไวรัลเมื่อกี้
อ่าอ่า
โอ้ยคายับคายับ
ใช่
อืม
เออ
เลิศนะ ว่าไม่ได้นะ
ฟาด
เออ เออ เออ
To the top, to the max.
Yeah.
Everybody clap, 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 clap.
เอ
To the left,
อ
To the right.
มาแต่แดะแดะ
That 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 that.
To the top,
To the max. เออ
Everybody clap, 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 clap. To the left,
เพลงดีอีกแล้วอ่ะ
มาแต่แดะแดะ
That that that.
Hey hey เธออย่าแผ่วดิเฮ้ย
เอออย่าแผ่วดิ
เธออย่าแผ่วดิเฮ้ยเฮ้ยเธออย่าแผ่ว
โอ้โหหล่อมาก
แตกแตกบดบดแบบสับ
เอ้ยหล่อมากหล่อมาก
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
สองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองสองแปด ชอบโหดชูมือแล้วบอกในในในคนสบรีบกระโดดมาร้องตะโกนมายกสะโพกยังยกยังยกยกยกปวดปวดยกก็กระโดดอยู่เฉยในโก To the top to the max
อุ้ย
Everybody clap
พริกปีศาจ
clap clap to the left to the right
อุ้ยหล่อมาก
Da da da
โอ้โหไบร์ท
to the top
วู้
Yeah, everybody clap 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 to the left to the right
เย้
โอ้ดูตาดูตาดูตาใบใบคือหล่อจริง
อืม
หากว่าเราสบายแล้วให้ปรบมือ หากว่าเราสบายแล้วให้ปรบมือ บอกให้เลิกเขินอายและให้ตบมือแต่ข้างน่ารักโอ้ยเพราะมือสนามในความสง่าแสบตาแดดไทยมันคือจริงมาจริงใจเด็กผู้ใหญ่หนูสุดมันไม่ใช่แบบแรงเชิดและและแค่เพื่อนพ้องมาพร้อมตามทำนองแบบใหม่เอาไปเปลี่ยนชีวิตให้สุดแบบว่าสุดแรงไม่หยุดอยู่ในกฎและไม่ห้ยุดแหกใช้ชีวิตให้สุดเราไม่หยุดแสบ
เออ โอ ปังมาก
Let it be we are free go going to the max to the top to the max Yeah everybody clap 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 to the left to the right
To the right
มาแต่ that that that
แดะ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 
that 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 to the top to the max
To the max โอ้ประหลอดแตก
อุ้ย มันคือความเผ็ดร้อน
โอ
มันคือ max
้
มาแต่ that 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 that
ป้าย
เลิศ
To the max
โอ
To the top, to the max.
้
Yeah, everybody clap, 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 clap. To the left, to the right. Ma da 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 da. To the top, to the max. Yeah, everybody clap, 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 clap.
มันชิลา เว
To the left,
ไปน่ารัก มาก
to the right.
แม่ไปน่ารักมาก
หล่อจริง
ว้า
เออ
ว
To the max
To the max เลแม็กซ์เอ็กคายับเออ
เลิศอ่ะ
เอาละ
เธอ
หยุดกันไม่ได้เลย
แต่ฉันอะเข้าใจท่านี้เลยนะ
เออตอนนี้เริ่มละ
เพราะว่า
ใช่ใช่
ฉันน่ะนั่งกินมาตลอดเลยแล้วพริกปีศาจคือปีศาจจริงๆเผ็ดได้ใจ
อืม คือเนี่ยคือเนี่ยเป็นคนที่ชอบ อ่า
มาแล้ว
คือเราเป็นคนที่ชอบรสที่มันจัดจ้านมาก
อืม
อืม
คือมันตอบโจทย์มากๆเออแล้วในที่สุดเลก็ทำสิ่งที่มันแบบว่า
ใช่มันอร่อยมาก
to the max จริงๆอ่ะเออคือมัน
ใช่
max จริงๆสำหรับเราอ่ะเออคือมันเผ็ดจริงอ่ะแต่ว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดมันยังมีอีกสองรสช
ใช่ อืม
ใช
าติ
ใช่
เอ่อ
นอกจากรสพริกปีศาจเนี่ยก็ยังมีอีกสองรสรสแรกเลยกูเม่
อืม
sour cream และหัว
ใช
หอม
หอมนี่เลแม็กซ์เขามาแบบจัดเต็ม
อ่่า
อืม
นอกจากนี้ยังมีอีกรสหนึ่งน่ากินเหมือนกันนั่นก็คือรสบาร์บีคิวพริกแซ่บซีดนั่นเองเออ่แต่ตอนนี้เอาตรงๆนะพริกปีศาจคือที่สุดตอนนี้
อืม ใช อืม to the max มิลลีไม่ทำให้พี่ผิดหวังอีกแล้วอ่ะ
อืม to the max ดะแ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 ดะ
ดีใจอ่ะ
เออ
เออ
สไตล์มิลลิ
เออมันยังมีกลิ่นของเขาอยู่
สไตล์มิลลิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสไตล์
ใช่
หากผู้เรากำลังสบายให้ปรบมือพันอย่างเงี้
เขา
ให้ แบบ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 
เออ
เออแล้วแล้วก็ยังมีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลงสนามอะ
อ่าใช่
เออแบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ลงสนามด้วยความสง่า
มีความเป็นแบบมีความเป็นลีดมัธยมอ่ะต้องให้เขานะมิลลีอ่ะ
เอ อเนี่ย
อืมก็
เออ
คือเปิดมาก็คืออยู่บนก้อนเมฆเลย
อยู่บนเกาะสวรรค์
เออบอกก็คือ to the max เลยเกาะแก้วพิสดารหนึ่ง
อืม กางเกงกางเกงไม่ต้องขายาวก็ได้นะจริงๆ
ชุดเลิศมาก
<laughs> แฟชั่นมากแล้วโพสสุด
โอ้
เนี่ย เธอตอนเปิดตัวไบรท์อ่ะคือแบบมัน ไบรท์อ่ะ
อืมดูดิ
ดูด
มันคือิไบรท์
อืมแต่เขาดูแบบว่าทำให้ดูเหมือนแบบว่าเป็นแบบคนคนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้อะมันมีความแบบว่ากลายร่างอะ
อืม
มีความกลายร่างแบบว่า to the max อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ใบก็คือแบบว่า
เอาอยู่อ่ะ
อืม
สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
โอ้โหนี่ต้องแบบนี้
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองแปด
ยังไงนะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองรอบ
สองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่งสอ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 งสอง
สองแปดแบบโหด
แบบโหด
แล้วบอกในในในคอนเสิร์ตรีบกระโดดมาร้องตะโกนมายกสะโพกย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 กปวดปวดยกกระโดดอยู่เฉยในโกด To the max
อ่านี่ไง
เทวดา
อืม
เฮ้ย
เทวดามาพร้อมรถพิษปีศาจและผีเสื้อในเมืองเขาพร้อมดอกไม้ข้างๆสีเหลือง
วู้ทำไมถ่ายใบออกมาได้หล่อขนาดนี
เธออย่าใช้คำว่าทำไม้ถ่ายไบรท์มาได้หล่อขนาดนั้นใช้
จริง
ทำไม
คำว่าทำไมไบรท์หล่อขนาดนั้น
ใบหล่อยังไง
อืม to the max น้ำก็เอาไม่อยู่แล้ว
To the max ใช่มันมันร้อนแรง
อืม
ระเบิด
อืม
แย่วู้แงบแงบ
นี
แงบ่ เมื่อถึงรสชาติไง
ใช
ใช่
เออเมื่อเขาถึงรสชาติที่แท้จริงไงก็คือแบบ
่
ใช่
ว่า to the max ระ
ใช
ระเบิดตู้มประหลอดแตกอ่
่ อ่
เออ
า
า
สุดท้ายแล้วก็คือ
ใช
Diamond อ่ืมเป็นแบบที่สุดแล้วอืม
อืมเราอยากให้ทุกคนไปฟังเพลงกันด้วยนะฮะพิมพ์ได้เลยใน YouTube ว่า To the Max หรือจะไปดูตัวไวรัลโฆษณาตัวนี้ก็ได้พิมพ์ว่ามิลลิไบรท์เลแม็กซ์อ่ะนั่นก็คือทั้งหมดของเลแม็กซ์ที่ปล่อยออกมา
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าพลาดละพลาดไม่ได้
อืม
ดู reaction ของเราเสร็จแล้วเนี่ย ไปเลย เซเว่น อีเลฟเว่น เพราะว่า เลแม็กซ์ ทั้งสามรสตอนนี้เนี่ยมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณผู้ชมทุกสาขาเลยค่ะเพราะฉะนั้นไปช็อปกันค่ะอ่าถูกต้อง
ใช่ ต้องไปโดน ต้องไปโดนต้องไปลองชิม
และคุณผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูช่องเราอยู่แล้วเนี่ยดู reaction ของ NUNGNARONG ไปแล้วก็กินเลแม็กซ์ไปได้ด้วยนะฮะซื้อมาตุนไว้เลยคุณผู้ชมดูทุกคลิปกินได้ทุกคลิป
อ่
ใช่เป็นเป็
เออ
า
นเป็นเป็น
อ่า
ใช่ และอย่าลืมนะฮะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี